ดอยสุเทพเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์ สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ ยินดีต้อนรับ นายทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมคณะ ในการตรวจเยี่ยมสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่ 22,436 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 14,022,546 ไร่ มีพื้นที่กว้างใหญ่เป็นอันดับที่ 1 ของประเทศ ลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่โดยทั่วไปของจังหวัดเชียงใหม่ มีสภาพพื้นที่เป็นภูเขาและป่าละเมาะ มีที่ราบอยู่ตอนกลาง ตามสองฟากฝั่งแม่น้ำปิง มีภูเขาสูงที่สุดในประเทศไทยคือดอยอินทนนท์ สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ได้นำนโยบาย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นายทรงศักดิ์ ทองศรี ที่มอบให้กรมที่ดินเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2567 มาใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการซึ่งประกอบด้วย 1. การปฏิบัติราชการโดยยึดถือนโยบายรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยเป็นแนวทางการปฏิบัติงาน 2. การทำงานที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง และเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชน 3. การบริหารความคาดหวังของพี่น้องประชาชนในการมาติดต่อทำธุรกรรม ณ สำนักงานที่ดินขอให้มีการประชาสัมพันธ์ถึงกรอบระยะเวลาการทำงาน 4. ที่ดินที่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินได้ โดยชอบด้วยกฎหมาย ขอให้ความสำคัญในการออกเอกสารสิทธิ์ให้แก่ประชาชน เพื่อเป็นความมั่นคงทางเศรษฐกิจของพี่น้องประชาชน สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ มีหน่วยงานในสังกัดประกอบด้วยสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขา 12 สาขา และสำนักงานที่ดินส่วนแยก 3 ส่วนแยก มีปริมาณเอกสารสิทธิ์ทั้งจังหวัดเชียงใหม่ โฉนดที่ดินประมาณ 1,500,000 แปลง นส.3 ก ประมาณ 55,500 แปลง นส.3 ประมาณ 40,000 แปลง และหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดประมาณ 48,000 แปลง ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ทั้งจังหวัดเชียงใหม่จัดเก็บเงินเป็นรายได้แผ่นดินมากกว่า 3,400 ล้านบาท สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ให้บริการแบบสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์ต่างสำนักงานที่ดินแบบออนไลน์ ซึ่งในปัจจุบันสามารถดำเนินการได้ 20 จังหวัด 140 สำนักงานทั่วประเทศ นวัตกรรมการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมต่างสำนักงานที่ดินแบบออนไลน์ เพื่อให้มีความสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงง่าย ประหยัดเวลาและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมากขึ้น ผลการดำเนินงาน 1. มีระบบการจัดเก็บเอกสารไว้ในระบบสารสนเทศ ในรูปแบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ 2. มีเครื่องมือยืนยันและพิสูจน์ตัวตนของผู้ขอ ยกเว้นผู้ขอเป็นนิติบุคคล 3. มีการเชื่อมโยงข้อมูลที่ดิน และข้อมูลภาพลักษณ์ระหว่างสำนักงานที่ดิน 4. มีราคาประเมินที่ดินเป็นรายแปลง ข้อมูลสถิติผู้ใช้บริการระหว่างวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 รับคำขอและจดทะเบียนต่างสำนักงานแบบออนไลน์ทั้งจังหวัดจำนวน 277 ราย โครงการปรับปรุงการให้บริการประชาชนในการจองคิวรับคำขอจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรม และการรังวัดผ่านระบบอินเทอร์เน็ต eQLands เพื่อมุ่งเน้นการให้บริการประชาชนให้มีความสะดวกรวดเร็วและประหยัดเวลา ผลการดำเนินงาน 1 มีการจัดช่องทางการให้บริการประชาชนในการนัดจองคิวล่วงหน้าผ่านสมาร์ทโฟน ทำให้ประหยัดเวลา และลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางติดต่อสำนักงานที่ดิน 2 ทำให้การบริหารงานของฝ่ายทะเบียน และฝ่ายรังวัดเป็นไปด้วยความสะดวกรวดเร็ว 3 ทำให้ประชาชนเกิดความพึงพอใจในการให้บริการของสำนักงานที่ดิน ข้อมูลสถิติผู้ใช้บริการปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 มีผู้จองคิวรับบริการ 1,736 ราย ยกเลิกเรื่อง 139 ราย ดำเนินการเสร็จ 1,597 ราย ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 มีผู้จองคิวรับบริการ 1,423 ราย ยกเลิกเรื่อง 137 ราย ดำเนินการเสร็จ 1,286 ราย โครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดิน และรังวัดรูปแปลงโฉนดที่ดินให้เป็นมาตรฐานเดียวกันและครอบคลุมทั่วประเทศ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขาส่วนแยกเป็นศูนย์เดินสำรวจ มีเป้าหมายและดำเนินการแล้วเสร็จจำนวน 101 แปลง ระวางที่ประกาศในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 มีจำนวนทั้งสิ้น 495 ระวาง 23 อำเภอ เป้าหมาย 280 แปลง งบประมาณ 840,000 บาท การจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลภายใต้คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ คทช. ปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 มีการดำเนินการ 2 ป่า 1 ป่าแม่สูน เขตพื้นที่ตำบลแม่สูน ตำบลสันทราย อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เนื้อที่ 382 ไร่ 1 งาน 81 ตารางวา มีราษฎรอยู่อาศัยและทำกิน 58 ราย 120 แปลง ดำเนินการแล้วเสร็จ 139 ไร่ 77 ตารางวา 22 ราย 33 แปลง 2 ป่าอมก๋อย เขตพื้นที่ตำบลอมก๋อย ตำบลนาเกียน ตำบลยางเปียง และตำบลสบโขง อำเภออมก๋อย เนื้อที่ 21,419 ไร่ 1 งาน 84 ตารางวา มีราษฎรอยู่อาศัยและทำกิน 4,084 ราย 6,844 แปลง ดำเนินการแล้วเสร็จ 5,374 ไร่ 1 งาน 47 ตารางวา 1,381 ราย 2,108 แปลง เครือข่ายสลัม 4 ภาค สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินการสำรวจข้อมูลของชุมชน และขอบเขตพื้นที่กรณีเครือข่ายสลัม 4 ภาคยื่นข้อเสนอการแก้ไขปัญหาที่อยู่อาศัย และที่ทำกินของชุมชนในที่ดินสาธารณะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งการไปยังคณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัด คทช. จังหวัด 1 ให้ คทช.
จังหวัดนำรายชื่อชุมชนตามที่เสนอเข้าสู่กระบวนการแก้ไขปัญหา 2 ให้คทช.จังหวัดแต่งตั้งคณะทำงานแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน และที่อยู่อาศัยที่มีตัวแทนประชาชน เป็นคณะทำงานร่วมกับท้องถิ่น สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน และสำนักงานพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด โดยเรื่องร้องเรียนที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ใช้ประโยชน์เพื่อที่อยู่อาศัยจำนวน 6 พื้นที่ได้แก่ 1 ชุมชนคลองเงินตำบลช้างม้อย 2 ชุมชนแม่ขิงตำบลช้างคลาน 3 ชุมชนฟ้าใหม่ตำบลช้างคลาน 4 ชุมชนโลกโมลีตำบลศรีภูมิ 5 ชุมชนสามัคคีพัฒนา ตำบลศรีภูมิ 6 ชุมชนอุ่นอารี ตำบลศรีภูมิ ปัจจุบันสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินการแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อมูลของชุมชนทั้ง 6 ชุมชนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะเราบริการประชาชนด้วยใจ สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่และสาขา มุ่งมั่นให้บริการอำนวยความสะดวกรวดเร็ว พร้อมทั้งพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อความเป็นเลิศในการให้บริการประชาชนสืบไป